การเกิดอุบัติเหตุของพิมรี่พาย ทำให้เรารู้จักกับความเป็นไปได้ที่น่าตื่นตาตื่นใจ ซึ่งเริ่มต้นจากการโพสต์ข่าวของ Facebook พิมรี่พายที่แจ้งเหตุการณ์อุบัติเหตุของคุณพ่อของพิมและการผ่าตัดที่เกิดขึ้นในตอนหลัง คุณพ่อของพิมรี่พายถูกแจ้งว่าประสบอุบัติเหตุแต่เมื่อผ่าตัดเรียบร้อยแล้วก็พบว่ามีโรคเซอร์ไพรส์ 2-3 โรค ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าตื่นตาตื่นใจ และทำให้เรารู้สึกเป็นตัวเองว่าชีวิตนี้มีความเป็นไปได้ที่ไม่คาดคิดได้เลย แต่นี่เป็นเรื่องที่ไม่ใช่ความเป็นไปได้เท่านั้นแต่เป็นความเป็นจริงที่เกิดขึ้นในชีวิตจริง ซึ่งทำให้เราเห็นว่าความรักและกำลังใจจากคนรอบข้างมีความสำคัญมากเพียงใด ด้วยการแสดงความคิดเห็นและให้กำลังใจเป็นจำนวนมากให้กับคุณพ่อของพิมพ์ในช่วงที่เขาต้องผ่าตัดและรับการรักษา แต่นี่เป็นเรื่องที่ไม่ใช่เพียงแค่การแสดงความคิดเห็นและให้กำลังใจเท่านั้นแต่ยังมีเรื่องที่น่าสนใจอีกด้วยคือการที่คุณพ่อของพิมรี่พายมีโรคเซอร์ไพรส์ 2-3 โรคนี่เป็นเรื่องที่อาจจะทำให้เรารู้สึกว่าการเป็นมนุษย์มีความซับซ้อนมากเมื่อเราเห็นว่ามีโรคภาวะที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นในชีวิต และนี่เป็นเรื่องที่อาจจะทำให้เรารู้สึกว่าการเป็นมนุษย์มีความซับซ้อนและความเป็นไปได้ที่ไม่คาดคิดได้ ซึ่งทำให้เราเห็นว่าชีวิตนี้มีความสำคัญและคุ้มค่าที่จะอยู่อย่างมีความสุขและมีความสัมพันธ์ที่ดีกับคนรอบข้าง เพียงแค่นี้ก็ทำให้เรารู้สึกว่าชีวิตนี้มีความหมายและคุ้มค่าที่จะอยู่อย่างมีความสุขและมีความรักกับคนรอบข้าง ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าสนใจและน่าพูดถึงอย่างยิ่ง คุณคิดอย่างไรกับเรื่องนี้ มีความคิดเห็นอะไรที่อาจจะแตกต่างกับความคิดของเราไหม มีความคิดเห็นอย่างไรกับการเป็นมนุษย์ และความเป็นไปได้ที่ไม่คาดคิดได้ในชีวิต ช่วงเวลานี้เป็นช่วงที่เราได้เรียนรู้เยอะขึ้นเกี่ยวกับความเป็นไปได้และความเป็นจริงในชีวิต